สวัสดีครับหมอตู่-จักรรินทร์นะครับมาดูเคสพี่หมีใหญ่กันเนาะ101 กิโล
จ้ะ
ก่อนผ่าตัด BMI 37นะครับอันนี้หลังผ่าตัดไปเดือนละ
ค่ะ
อันนี้ก็น้ำหนักเหลือ
ค่ะ
94อะ
ค่ะ
94
คุณพี่หมีอาจจะมาเจอหมอตู่บ่อยหน่อยเนาะเพราะว่า
ใช่ใช่
หายค่อนข้างช้านิดนึงแต่ว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
ใช่การหายของแผลเนี่ย ใช่พวกนี้จะมีไขมันเยอะเพราะนั้นการหายของแผลเนี่ยพวกนี้จะช้ากว่าคนปกติครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือเป็นผลลัพธ์ที่หมอตู่พึงพอใจไหมคะเก็บหมด
ก็จะได้ใช่
จากปัญหาเดิมมันเป็นยังไงหมอตู่อ้างถึงหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อเต้านมค่อนข้างคล้อยใหญ่นะครับข้าง
คล้อยใหญ่พับแล้วเห็นว่ามีตรงแผล
ด้านข้างเพราะนั้นด้านข้างก็จะเกินหมด
เก็บหมดเนาะ
ใช่เกินหมด
ก็คือพับลงมาทางด้านข้างแล้วก็รักแร้ใช่ไหมคะหมอตู่คะ
จะเห็นว่าใช่ จะเห็นว่ามันจะไม่ เรียบดูเป็นก้ามเป็นอะไรนะครับอันนี้มันจะมีปูดมีอะไรบ้างพวกนี้ไขมันหนาเพราะนั้นเวลาเซตตัวเนี่ยจะค่อยๆเซตจะไม่เซตแบบสวยเลยทีเดียวเหมือนคนที่ผอมๆเนาะเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวค่อยๆปรับไปอันนี้1
จ้ะ ค่ะ อืม
เดือนโอเคละได้เท่านี้
ค่ะอันนี้หมอค่อนข้างพึงพอใจเนาะ
ครับ
ตัดหน้าอกแผลกรีดยาวจริงๆไม่ได้มีอาการเจ็บอะไรเลยใช่ไหมคะ
อ๋อเรื่องเจ็บไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่แทบไม่เจ็บเลย
แล้วหุ่นแบบนี้ แล้วก็แผลยาวแบบนี้เป็นมีปัญหาหน้าอกเยอะแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะจำเป็นต้องนอนพักฟื้นติดเตียงหลังการผ่าตัดกับหมอไหมคะ
ก็ไม่เคสที่ผ่าเสร็จเดินได้เลย
อ๋อน้องคนไข้ผ่าตัดเสร็จก็คือเขาเดินกลับบ้าน
เดินได้เลยน้ำหนักเยอะขนาดนี้ ใช่
ทำงานอะไรได้ปกติเนาะหมอเนาะ
ตัวใหญ่นี้เราก็จะให้นอนโรงพยาบาลคืนหนึ่งไว้ดูอาการเรื่องการหายใจเรื่องอะไรเพราะบางทียาดมสลบมีผลค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าต้องแจ้งคนไข้นิดนึงเนาะการที่นอนโรงพยาบาลไม่ได้หมายถึงว่าเรา ไม่คนไข้เดินไม่ได้หรือว่าเจ็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแค่ติดตามอาการเนาะสำหรับบางกรณี
ส่วนใหญ่ดูผลแทรกซ้อนจากการดมยาสลบตัวใหญ่จะมีปัญหาเยอะกว่า
ค่ะหุ่นพี่หมีทั้งหลายเนาะแต่ว่ามันก็เหมือนแบบเราเปลี่ยนที่นอนชิลๆเฉยๆเพื่อให้หมอตู่ได้ติดตามอย่างใกล้ชิด
ครับ ใช่ แต่ว่าการเดินการขยับอะไรตัวเล็กตัวใหญ่
ค่ะ
ขยับได้เท่ากัน
มานอนโรงพยาบาลเนี่ยเคยมีคนสอบถามว่ามานอนคนเดียวเนี่ยได้ไหม
ได้มีพยาบาลดูแลอยู่แล้ว
แบบไม่มีญาติซึ่งหมอตู่มีคนไข้ประเภทนี้ไหมคะที่แบบเข้ามาคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
เยอะเยอะอยู่ เยอะอยู่ เลยว่าคนจะมาจากต่างประเทศอะไรมีหลายคนครับที่ไม่ได้มีญาติมา
ค่ะก็ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่ามีพยาบาลเนาะกดออดเรียกได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะขอความช่วยเหลือได้หมดเนาะ
ใช่ ใช่ มีพยาบาลดูแลอยู่ตลอดครับ ใช่ครับครับ
แล้วก็การที่อยู่ในโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำแบบนี้ค่ะก็คือมีหมอทุกสาขาวิชาชีพเนาะหมอตู่เนาะ
ใช่
ที่คอยดูแลคนไข้ในทุกกรณีที่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหตุฉุกเฉินหรือปัญหาโรคประจำตัวหรือแม้กระทั่งหุ่นพี่หมีใหญ่ที่อาจจะสุขภาพร่างกายอาจจะไม่ได้ ดีมากกว่าคนปกติใช่ไหมคะหมอ
มีทีมเตรียมพร้อมตลอดละ24 ชั่วโมง
ค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความ
มีอะไรมีกัน
มั่นใจต่างๆก็คือเต็มร้อยได้เลยแล้วก็หมอตู่ก็ติดตามดูทุกเคสเนาะเวลาเขามีปัญหาอะไรทางคุณพยาบาลก็จะโทรประสานหมอตู่โดยตลอด
ครับ ครับ ใช่ใช่
ถูกต้องไหมคะ
ครับ
เน้นย้ำอีกทีค่ะแผลยาวหุ่นพี่หมีก็ไร้ถุงเดรนเนาะ
ไรถุงแดงเหมือนกัน
ค่ะ คนไข้ชอบไหมคะยกนิ้วให้หน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs>